สวัสดีครับ เขมรพูดไทยวันนี้พามาดู เจ้ายักษ์ใหญ่ลงน้ำครับ กับคำถามที่ว่า ฟอร์ดลงน้ำได้หรือเปล่าครับ ดูเอาครับ สำหรับผมแล้ว มันน่าจะเป็นที่คนมากกว่านะครับที่ไม่กล้าลงนะครับ ก็ดินก็ข้างล่างก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับ คนขับก็วัยรุ่นนีเปอร์ ถ้าขยันล้างรถก็ลงได้นะครับ ก็น่าจะอยู่กับคนล้วนๆนะครับ ที่บอกว่า รถใหญ่ ลงน้ำไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ขัดข้องกับคำพูดนั้นครับที่ว่าฟอร์ดลงน้ำไม่ได้นะครับ ขนาดนี้ก็ยัง ไม่เท่าไหร่นะครับลึกกว่านี้ก็ลงมาแล้วนะครับ หลัง6610 4สูบ85แรง เทอร์โบไม่ต้องนะครับถ้าคนแรงทุกอย่างนะครับ นาบิ่งนี้ก็ยังไม่ค่อยลมนะครับ มีบิ่งข้างบนนู่นนะครับน้ำลึกกว่านี้ครับ ก็ ปัญหาส่วนใหญ่ที่ รถใหญ่เขาไม่ลงกันก็คือการเลี้ยวนะครับ เพราะว่าฟอร์ดหนึ่งเพลาเนี่ย เวลาเลี้ยวก็ค่อนข้างยากครับ เสียมันก็ ใช้วิธีการถอยแทงนะครับเพื่อ ลดการเลี้ยวลงนะครับ ก็จะจบยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับเนี่ย แต่เจ้าของรถบอกว่าให้เตรียมสลิงมาแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เวลาเลี้ยวค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าเป็นรถเพลาเดียวเนี่ย เลี้ยวดินลมดินแฉะอย่างนี้ไม่ค่อยไปนะครับ นี่คือปัญหาที่ รถใหญ่ส่วนใหญ่ที่ เขาไม่ลงน้ำกันนะครับ ส่วนเรื่อง การติดลม ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ก็ติดเหมือนกันครับ มาดูกันพี่น้อง หลังนี่เปื้อะล้วนๆ คลิปนี้ก็น่าจะจบ คำโต้เถียงกันนะครับ ที่ว่าฟอร์ดลงน้ำไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เขมรพูดไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ